บัญชีคำพื้นฐานชุดที่ สิบเอ็ด แถวที่ หนึ่ง ถึงแถวที่ สี่ แสวงหา มิตรสหาย ราชสำนัก ศฤงคาร สรรพางค์ ศรัทธา โสภาค อาฆาต กษัย ศุภผล ชรา สาร ศัพท์ ประลัย วิวาท ทุรพล ปรปักษ์ บรมจักร มหาจักร จุลจักร มิจฉา ทะยาน สื่อสาร ขัน กัน บุคลิกภาพ ปฐพี เถาวัลย์ ทิวาการ วิการ สรร ดุษณี สลด ดวงมณี สมุทร โพ ดาษ ประพาส เบื้องบาท ยศศักดิ์ โกศ สรรพยอก สวนสัน อนิจจา ตวาด เกศา ประนต
บทบง
อิศวร จดหมายเหตุ ฤทธี บัญชา เทวัญ โอษฐ์ ขนง อัปสร เสาวรจนี ศัลปังคพิสัย เดช สุรัสวดี อวตาร ภมร เมขลา มยุเรศ นภาภรณ์ ฤทธิรงค์ สาคร สังหาร ทศกัณฐ์ นิติศาสตร์ ธรรมราชา อักษรศาสตร์ จริยวัตร สโมสร ภูธร เศวต รัชดา ปกรณ์ สุวรรณกิจ ทรงธรรม สราญ อริพล จำเริญ โอสถ อร่าม สถาปนา
รูปพรรณ
หิมพานต์ หิโตปเทศ บูชายัญ ไตรปิฎก กรรมการ พร
วระ
สุขมโน กาลามสูตร พราหมณ์ คัมภีร์ ปฏิสังขรณ์